หลังจากเมื่อค่ำวันนี้ถนนแจ้งวัฒนะเกิดการยุบตัวเป็นหลุมขนาดใหญ่กว้าง 3 เมตร ลึกกว่า 2 เมตร ภายในเป็นโพรงกว้างยาวเข้าไปอีกราว 10 เมตร เห็นชั้นดินและชั้นทรายอย่างชัดเจน เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงได้นำเครื่องจักรหนักอย่างรถแบ็คโฮ รถเจาะคอนกรีต และเครื่องสกัดคอนกรีตเข้าทำการแก้ไขแล้ว โดยระบุว่าจะเร่งให้เสร็จสิ้นภายในเวลาเที่ยงของคืนนี้ เพื่อรองรับประชาชนที่จะใช้เส้นทางถนนแจ้งวัฒนะเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานคร ส่วนการจราจรวันนี้ยังคงปิดจราจรชั่วคราวเพื่อเร่งระบายรถถนนแจ้งวัฒนะขาออกจากวงเวียนบางเขนไปยังทางแยกหลักสี่รถที่จะวิ่งแจ้งวัฒนะขาออกเจ้าหน้าที่ให้วิ่งบนขวาที่วงเวียนบางเขนไปถนนรามอินทราและกลับรถมาขึ้นสะพานข้ามวงเวียนบางเขนเพื่อใช้ถนนแจ้งวัฒนะขาออก นายชัยชาติขออภัยครับนายชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมกำชับอธิบดีกรมทางหลวงเร่งซ่อมถนนที่ชำรุดเสียหายอย่างเร่งด่วนนอกจากนี้ยังมอบหมายให้กรมทางหลวงเร่งตรวจสอบสภาพถนนในกรุงเทพมหานครที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหรือไม่โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เคยถูกน้ำท่วม ในขณะที่นายธีรชนมโนมัยพิบูลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่าได้มอบหมายให้สำนักการโยธากรุงเทพมหานครประสานงานกับกรมทางหลวงเพื่อเร่งซ่อมแซมต่อไปโดยระบุว่าในส่วนของกทม.ได้ตรวจสอบถนนและซ่อมบำรุงในส่วนที่รับผิดชอบไปแล้ว